สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกครับ จะพาไปเบิ่งสภาพบ้านเมืองนะครับของจังหวัดมุกดาหาร ในปี 2564 นะครับ มาเบิ่งครับว่าจะเป็นจังใดนะครับ นี่ก็เป็นแยกบายพาสนะครับ มาจากอุบลมาจากอำนาจเจริญครับ เขาก็จะตรงเข้าไปนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะออกไปอำเภอธาตุพนม นครพนม สกลนครนะครับ อันนี้เราก็อยู่สี่แยกบายพาสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแยกนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอคำชะอีนะครับ ตรงไปก็คือไปนครพนมไปสะพานมิตรภาพ 2นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาก็ไปอำเภอดอนตาลครับ เดี๋ยวเราจะตรงดิ่งเลยนะครับ เข้าไปเส้นกลางเมืองนะครับของจังหวัดมุกดาหารนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปโรงพยาบาลไปศาลากลางนะครับ ตรงไปก็เป็นขนส่งครับ จังหวัดมุกดาหารนี่แยกตัวออกมาจากจังหวัดนครพนมนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่มุกดาหารนี่เจริญกว่านครพนมครับตอนนี้ มีสถานที่สำคัญเลยก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2นะครับ และก็วัดภูมโนรมนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจดีนะครับ การขนส่งการยังออกไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาว หรือว่าเป็นประเทศเวียดนามครับ พี่น้องนะครับชาวลาวนะครับ จากเมืองสะหวันนะเขตก็จะข้ามฝั่งมานะครับ มาซื้อของซื้ออย่างอยู่ฝั่งมุกดาหาร อันนี้เป็นเส้นน่าจะที่ว่ากลางเมืองกับบ่กลางนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเข้าไปอีก แต่ว่าเป็นสายหลักนะครับ ตรงนี้ตรงไปก็คือเป็นจังหวัดนครพนมครับ นี่นะครับสภาพบ้านเมืองของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ไปอำเภอธาตุพนมนี่50 กิโลครับ ไปนครพนม103 กิโลครับ อ่ะครับป่ะเดี๋ยวจะพาเลี้ยวเข้าไปเบิ่งจักหน่อยครับ เข้าไปเบิ่งใจกลางเมืองของจังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งนะครับใน ใจกลางเมืองมุกดาหารนะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจดีเลยนะครับมุกดาหาร เพราะว่าจะมีการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านครับสปป.ลาวอะไรก็มีการ ขนส่งนะครับไปยังเวียดนามครับ เจริญหลายครับ แยกมาจากนครพนมแต่ว่าตอนนี้ แซงความเจริญเศรษฐกิจกับแซงจังหวัดนครพนมไปแล้วครับ เป็นจังหวัดที่ติดริมแม่น้ำโขงนะครับอีก หนึ่งจังหวัด เป็นจังหวัด ชายแดนนะครับ ครับเฮาก็เข้ามาใจกลางเมืองมุกดาหารนะครับ ขวามือนี่น่าจะเป็นศาลากลางมั้งครับเนี่ย โอ้ศาลากลางครับขวามือของเรา ตรงไปเป็นตึกๆนะก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลเมืองมุกดาหาร เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเป็นตลาดอินโดจีนนะครับถือว่า เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับอีกแห่งหนึ่งที่โด่งดังของจังหวัดมุกดาหาร นะครับสภาพบ้านเมือง เจริญครับเจริญกว่านครพนมครับ สามแยกในเลี้ยวขวาก็ออกไปอุบลครับก็สิไป บายพงบายพาสเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับโรงพยาบาลก็อยู่ขวามือเฮานี่นะครับ นี่ครับโรงพยาบาล เมืองมุกดาหารนะครับ มุกดาหารนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับ อีก แห่งหนึ่งของภาคอีสานนะครับ แต่ว่าริมโขงนี่ ถ้าอยู่ในเมืองนี่ของนครพนมครับงามงามกว่า ของมุกนี่จะมีที่นั่งมีอย่างให้นี่จะอยู่ ตรงสะพานมิตรภาพ2ครับ มุกดาหารสวรรณเขตนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่2ครับถ้าตรงไปก็จะเป็นบายพาสนะครับ ต้อง ค่อยๆขยับขยับครับอยู่ในเมือง มุกดาหารไปอำเภอธาตุพนมประมาณ50กิโลนะครับ ไปจังหวัดนครพนมกับประมาณ100กิโลครับ เมืองเศรษฐกิจนะครับ อีกแห่งหนึ่งริมแม่น้ำโขง สำหรับ ประชาชนนะครับที่อยู่ ในจังหวัดมุกดาหารนี่ก็มีหลายเชื้อชาตินะครับเพราะว่าจะเป็น ไทยเวียดนามไทยลาว ครับคล้ายๆกับจังหวัดนครพนมนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะออกเส้นบายพาสคือเก่าแล้วครับบัดนี้ ครับตอนนี้เราก็ออกมาจากกลางเมืองมุกดาหารแล้วนะครับ เส้นทางตรงไปนี่ก็คือเป็น อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับและก็สะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่2นะครับ มุกดาหาร ก็จะออกไปเส้นนี้นะครับ ก็สำหรับพวกห้างสรรพสินค้านะครับ บิ๊กซีโลตัส โรบินสันนะครับก็มีครบครับ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความเจริญ ทางเศรษฐกิจนะครับ อีกจังหวัดหนึ่ง ของภาคอีสานครับเดี๋ยวก็ออกมานอกเมืองแล้วครับอันนี้ ครับโรบินสันนะครับก็จะอยู่ด้านหน้าของเรา จะเป็นสามแยกบายพาสนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกไป อำนาจไป อุบลครับ ไปเลิงนกทา โอเคครับเราก็มาเบิ่ง สภาพนะครับของจังหวัดมุกดาหารนะครับอำเภอเมืองกัน ไว้พบ กันใน คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ